สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship อี พี ที่ เก้าสิบสี่ ใช่ไหม เก้าสิบสี่ เนาะ อ่า วันนี้นะคะ เราก็จะให้ไพ่เล่าเรื่องกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นเรื่องราวเนาะ ของใครก็ได้ ของใครก็ไม่รู้นะคะ แต่เราจะมาสับๆ แล้วก็ตัดไพ่ออกมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านกันนะคะ วันนี้เค้กใช้ Modern Witch Tarot นะคะ อันนี้น่ารักน่ารักเนาะ ก็ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของคุณเนี่ย มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะ ลองฟังดูนะคะ สนุกสนุกเหมือนมาฟังเรื่องเล่าจากเค้กก็ได้นะคะ เอ่อ ถ้าใครอยากจะได้ไพ่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเค้กเอาไปลงไว้ใน ใน Shopee นะคะ ที่เค้กจะส่งไพ่ต่ออะไรเงี้ย มีหลายสำรับมากอะ แบบ สามสิบ กว่าสำรับนะคะ มีทั้งส่งต่อให้แบบส่งต่อให้ฟรีอะ เสียแค่ค่าส่งนะคะ แล้วก็มีแบบที่เค้กลงขายต่อด้วย แต่ราคาแบบไม่ ไม่เกิน สองร้อย มั้ง เออ ที่เค้กลงอะ แต่ แต่ไอ้ที่เค้กขาย สองร้อย เป็น เป็นไพ่ที่ค่อนข้างสำรับใหญ่ แล้วก็สวย แล้วก็ เออ ราคาค่อน ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเค้กต้องปล่อยออกขาย อ่า อาจจะขายต่อหรือว่ามีการส่งต่อเนี่ย มีหลายสำรับเหมือนกัน ยังไงถ้าว่างๆก็ลองเข้าไปดูนะคะ ลิงก์จะอยู่ในเพจ หรืออยู่ใน ไอ จี นะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ ถ้าอันนี้หมายถึงว่า in case ที่อยากได้ไพ่เอาไปใช้หรือเอาไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อะไรอย่างเงี้ย อืมสำหรับนี้ด้วยเหมือนกัน เค้กก็จะส่งต่อเหมือนกัน อันนี้น่าจะได้ใช้เขาครั้งสุดท้ายแล้วแหละ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เออ ไพ่เป็นแบบ ทำไมอันนั้นผุดขึ้นมาในหัวเลย คุณไม่ปล่อยหรือเขาไม่ยอมไป คุณ คุณไม่ยอมปล่อย คุณไม่ยอมไปหรือเขาไม่ปล่อยอะไรเงี้ยค่ะ เขารู้ว่าเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณนะ แต่ว่า แต่ แต่เขาไม่ขอโทษ เออ ไม่ ไม่พูดคำว่าขอโทษ ไม่ขอโทษ แบบ เหมือนคนดื้ออะค่ะ ไม่ ไม่ขอโทษ ไม่ผิดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ แต่เขาทำ แต่เขาทำผิดนะ ทำไม่ดีอะไรบางอย่าง แล้วก็อาจจะเป็นคำพูดหรืออะไรไม่รู้แหละ แต่เขาไม่พูดคำว่าขอโทษ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็โกรธและน้อยใจ อยากงอน งอนแล้วก็อยากจะเดินหายออกไปจากชีวิตเขา แต่ทำไม่ได้เพราะคุณรักเขา อืม เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ทำให้เขาต้องขอโทษ ในขณะที่ตัวคุณก็คือแบบ คุณปากแข็งอะ ถ้าเพื่อนคุณถามหรือใครถามแหละว่า เออ ถ้าไม่รักก็เดินออกมาสิ อะไรอย่างเงี้ย ยังรักเขาอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็เลยอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณก็แบบเปล่า ไม่ได้รัก ไม่ได้รัก อาจจะแค่ผูกพันมั้ง ไม่รู้ความเคยชินมั้ง อะไรเงี้ย คุณปฏิเสธทุกคนเลยว่าคุณไม่ได้รักเขา แต่คุณไม่ไปจากเขานะ อืม คุณ คุณไม่เดินออกมาจากเขาอะค่ะ เนี่ย แปลกจัง คุณแบบ ไม่ไป แต่ไม่อยากอยู่ ไม่ได้รัก ไม่ได้คืนดีแล้วเว้ย แบบไม่ได้ ไม่ได้อยากจะไปต่อกับเขา แต่ แต่คุณไม่เดินออกมา เออ energy คุณคือคุณไม่เดินออกมา แล้วก็คุณปากแข็งด้วยเวลามีคนมาปลอบว่าแบบ เออ ไม่เป็นไร ถ้าแบบมันไปไม่ได้ไม่โอเค ก็เฮ้ยพอก่อนดีไหม พักก่อนก็ได้ แล้วค่อยกลับไปแบบปรับความเข้าใจ คุณก็แบบ ไม่มีอะไรต้องปรับ ไม่มีอะไรต้องคุย อ่ะ แต่ แต่ไม่เลิกนะ ก็ยัง ยังพยายามโทรหา ยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคน คนปากแข็ง ในขณะที่ตัวเขาอ่ะ เขาก็ เขาก็ดื้อเหมือนกันน่ะ ในเชิงที่ไม่เอา ไม่พูด ไม่ขอโทษ แบบไม่เอา ไม่พูด ไม่ขอโทษ ฉันไม่ผิด ไม่ขอโทษ แล้วก็ มัน มันเป็นคำพูดที่ว่า อย่า อย่ามาโทษ ว่าเขาเปลี่ยนไป หรือว่าเขาไม่เคยรักคุณ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบที่คุณพูด อะไรอย่างเงี้ย เป็น energy อะค่ะ แล้ว แล้วตัวคุณก็คือแบบ อืม ไม่สนใจ ฉันก็จะทำงานทำอะไรของฉันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น energy เหมือนคนทะเลาะกันน่ะ แล้วเขา เขาแบบ พอเขา เขาเรียกนะ พอเขาพูดและตั้งจิตตั้งใจแล้วว่า เขาไม่ผิด เขาไม่ขอโทษ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาชิลได้ ใช้ชีวิตของเขาได้โดย โดยไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร ในขณะที่ตัวคุณลึกๆ เพราะว่าคุณน่ะปากแข็งกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เออ ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่จริงๆอะ ลึกๆก็คือคุณยังต้องการเขา ยังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้แบบคนรักเอาไว้ แม้จะมีความ ความคิดในใจว่า เขาอาจจะมีคนอื่น หรือเหมือนเรื่องที่คุณทะเลาะกันมันคือเหมือนคุณไปพูดว่าเขาคุยกับคนอื่นอะดิ เขามีคนอื่นอีกหลายคน เออ เขา เขาทำอะไรลับหลังคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ แล้วคุณก็แบบไม่เชื่อ เพราะ เพราะแบบ เหมือน เหมือนคุณก็ คุณอาจจะไปเห็นอะไรมา แล้วก็ปะติดปะต่อ แล้วคิดเองว่ามันเกิดขึ้นแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่คุณอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆก็ได้ มันก็เลย มันก็เลยทำให้ความเชื่อใจมันยิ่งแบบ สั่นคลอนอะ มันน้อยลงน้อยลง แต่คุณก็แบบ เออ คุณดู อันนี้คัดครึ่งนะ เค้กรู้สึกว่า ลดอีโก้ลงหน่อยดีไหม ถ้าคุณไปจากเขาไม่ได้ ใจก็ยังอยู่ที่เขาขนาดเนี้ย คุณลดอีโก้ลงแล้วคุยกับเขาดีๆไหม เค้กว่าคุณรู้นะว่าเขานิสัยยังไงอะ รู้ว่าเขานิสัยแบบเขาไม่ขอโทษใคร เขาไม่ยอมใครก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่อะ ก็ลองเชื่อใจเขาดูอีกสักครั้งดีไหมอะไรเงี้ย อืม แล้วเขาอะ เขาไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลย แต่เค้กรู้สึกว่าตัวเป็นตัวคุณมากกว่าที่ทรมาน ที่เขาเป็นแบบนี้ ที่เขาอาจจะเงียบหรือเขาอาจจะไม่พูดไม่อธิบาย แล้วตัวเขาอะเหมือนเขาพูดไปแล้ว แล้วเขาพูดครั้งเดียวด้วยนะ ว่า ว่าแบบเขาไม่ได้มีคนอื่น เขาไม่ได้ทำแล้วเขาไม่ขอโทษ แล้วเขาไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด แต่ขณะที่ตัวคุณน่ะ เหมือน เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาไม่ ไม่พูดล่ะ เขาเองก็รู้เหมือนกันว่าคุณนิสัยยังไงอะ ก็แค่ขอโทษอะมันจะเป็นอะไร อย่างเงี้ย แต่ แต่ เออ คุณเป็น energy นี้เลยนะ แล้ว แต่ว่าคุณก็แบบ คุณ คุณเหมือนคุณคุยกับคนอื่นประชดเขาด้วยอะ ไม่ ไม่เชิงประชด แต่ทำให้เขาเห็นน่ะ ว่าคุยคนอื่น หรือมีคนอื่น หรือ หรือแบบว่า ทำ ทำให้เขาเห็นว่ามีคนมาจีบมาคุยกับคุณ แล้วก็ ทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกนะ ต่อให้เขาไม่ง้อคุณเนี่ย คุณก็ คุณก็มีคนอื่นให้คุย คุณก็ยังมีคนอื่น อะไร มี มีคนอื่นได้ ไม่ได้มีแค่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ถามว่าเขาเห็นไหม เขาเห็นนะ สิ่งที่คุณโพสต์ สิ่งที่คุณทำอะค่ะ เห็น แล้วรู้สึกแย่ด้วย แล้วความรู้สึกเนี้ยมันบั่นทอนความรู้สึกเขาด้วยไปเรื่อยๆ เขาจะพยายามไม่กดเข้าไปดู ถ้า ถ้าเขาเห็นว่าคุณโพสต์หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับคนคนอื่น ผู้ชายคนอื่น พลังงานของคนอื่น เขารู้นะว่าคุณประชดเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่า อืม ไม่อยากดู ดูแล้วก็เสียอารมณ์ ในขณะที่ตัวคุณก็ คุณก็คือ อีโก้คุณก็สูงเหมือนที่เค้กบอกอะ ว่า ว่า อืม ไม่ง้อไม่เปลี่ยน ฉันก็ไม่ทำเหมือนกัน เห็นแล้วทนไม่ได้ละสิ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนกับ คุณก็รู้ว่า ว่าถ้าเขารู้สึกไม่ดีอะ คุณ คุณพลังงานคุณเป็นเหมือนคนที่กำลังเล่น mind game กับเขาอะค่ะ แล้ว แล้วมันเหมือนกับว่า คุณ การที่คุณทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกหึง หรือรู้สึกไม่โอเคได้อะ คุณ <chuckles> คุณแอบ คุณแอบซาดิสนั่นเนี่ย คุณ คุณรู้สึกว่า อืม ก็ดีแล้วจะได้รู้สึก รู้สึกเจ็บเหมือนกันกับที่เราเจ็บ มัน มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็น มันเป็นพลังงานที่ ที่แบบ อืม เห็นแล้วเหรอ เจ็บละสิ ที่เห็นเราคุยกับคนอื่น อย่างเงี้ย อืม คุณ คุณ คุณเป็นแบบพลังงานแบบนั้น แล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากจะคารังคาซังไปแบบนี้ใช่ไหม เออ งั้นก็ไปแบบนี้แหละ อย่างเงี้ยคุณไม่ยอม ในขณะที่ตัวเขาอะ เขาก็จะไม่ทำอะไร เขาจะยิ่งเงียบกว่าเดิมอีกนะคะ ถามว่ารู้สึกแย่ไหม ก็รู้สึกแย่ แต่คุณสองคนน่ะ คุณเหมือนกันเลยเนาะ ดื้อเหมือนกันน่ะ ความหมายคุณเห็นไหม มันเป็น King of Wands Queen of Wands ขึ้นมาคู่กันเลยอะ แล้วมันจะกลายเป็นว่า ก่อนหน้าที่ที่คุณจะเป็นคนเริ่มแบบทำเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาคุยเยอะเนี่ยค่ะ คุณไม่ได้ทำหรอก มันเป็นอย่างนั้นเอง มันมีคนเข้ามาอยู่แล้วไง แล้วคุณก็แค่โชว์ให้เขาเห็นว่าเนี่ย คุณไม่ได้สิ้นลายมาตอกนะ มีคนมารอจีบ มารอชอบคุณเยอะแยะเลย แล้วมันทำให้เขาอะ พอเห็นแบบนั้นนะคะ เห็นแบบที่เขาไม่ได้อยากเห็น ไม่ได้อยากรับรู้ว่าคุณทำแบบนั้น พอเขารู้เขาหันหลังให้คุณ เขาจะหันหลังให้คุณเลย แบบที่ว่า ไม่ ไม่เข้าไปดูสตอรี่หรือไม่คุยกับคุณอีก แบบที่ว่า แบบที่เขา มัน เค้กพูดเป็นคำพูดแล้วกันนะ เขาให้คุณเป็น เป็นหนึ่งเดียว เป็นที่หนึ่ง เป็นคนเดียวที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะจริงจังด้วย อยากคุยด้วยจริงๆจังๆ แต่คุณทำแบบเนี้ย แถมไม่เชื่อใจเขา แล้วตัดสินเขา แล้ว แล้วไม่เชื่อคำพูดเขาด้วยในสิ่งที่เขายืนยัน เขาก็รู้สึกว่า เขาก็ เขาก็ทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ต้องปล่อยมันไป อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะหันหลังให้คุณเลย เออ แล้วคุณก็แบบ อืม หันหลังก็หันหลังสิ อย่างเงี้ย แต่ แต่ในใจพวกคุณอะยังมีกันและกันอยู่ เนี่ย เห็นไหม มันยัง ยังผูกกันอยู่ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตัดสินใจหันหลังให้คุณ แล้วไปมีคนอื่นจริงๆอะ คนคนนี้เขาทำจริงนะ เขา เขาจะไม่ได้แค่คุยกิ๊กก๊อกแล้วเอามาแบบว่าขึ้นสตอรี่ให้เห็นว่า เฮ้ย เออ คุยกับคนนี้เหรอ คนคนเนี้ย เขาจะมีคนอื่นจริงๆ แบบ physical เลยอะค่ะ พาไปกินข้าว ถ่ายรูปลง ไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขา เขาจะทำแบบนั้นเลย คนที่เครียดคือใคร คุณ อืม คนที่เครียดนอนไม่หลับ ร้องไห้ ฟูมฟายหรืออะไร คือคุณ แล้วเพื่อนก็จะเหมือนเดิม รักเขาก็ไปบอกเขาสิ อย่างเงี้ย แบบ ก็คุยกันให้มันเข้าใจดิ คุณก็จะแบบ ไม่ได้ มึงพูดไม่ได้ ทำไม่ได้ มันไม่ใช่กู อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ฉันเว้ยเธอ แบบ ไม่ได้เว้ย อย่างเงี้ย เออ แล้ว แล้วมันแบบ เพื่อนก็จะแบบ เออ มัน มันเพื่ออะไรอะ มันเพื่ออะไร แล้ว แล้วเพื่อนจะสงสัยในการกระทำคุณด้วยว่า แล้วตอนที่คุยกับคนนั้นคนนี้ แล้วประชดเขา หรือว่าไปทำให้เขาเห็นแบบเนี้ย มันเพื่ออะไร มันยิ่ง มันยิ่งสร้างปัญหาให้มากกว่าเดิม ทั้งที่ก็รู้ว่าในใจลึกๆอะ ชอบ ชอบเขา รักเขา อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีคนอื่นจริงๆ แบบที่ ถ้าคุณทำแบบนั้น แบบที่มีคนอื่นให้เขาเห็นเนี่ย เขาจะหันหลังให้คุณ แล้วเขาจะไปมีคนอื่นเลย เออ แต่ถามว่าในใจเขามันมีใคร มีคุณ แต่ physical เขาจะไปหาคนอื่น แล้วคุณก็คือจะร่าเริงไม่ออก คุณจะร่าเริงไม่ออกเลยนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนชัดเจน <chuckles> เขาเขาจะชัดเจน ถ้าเขาพูดปุ๊บ เขาจะทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตัวคุณน่ะ คุณก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะ พอเห็นเขาทำอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเขาทำให้คุณร้องไห้หรือเสียใจขนาดเนี้ย คุณจะแบบเหมือนเหมือน move on ได้แต่เปล่า คุณจะเจ็บอยู่ลึกๆ แต่สิ่งที่คุณแสดงออกบนสื่อโซเชียลหรืออะไรก็ตามที่เขาจะเห็นได้อะค่ะ คุณจะเหมือนแบบ I'm fine ฉัน fine ฉันแบบฉันโอเค ฉันสบายดี และฉันก็ยังไปต่อกับชีวิตฉัน และฉันก็ยังไม่ได้ต้องการจะมี commitment กับใคร แต่ฉันมีคนเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆ ฉันโอเค ฉัน fine ในขณะที่ตัวเขาจะไม่สื่อสารกับคุณเลย เพราะเขารู้สึกว่า เขาได้ done ไปแล้วอะ I'm done ในตอนนั้นนะคะ ในตอนที่เขาตัดสินใจหันหลังให้คุณนะ เออ เขารู้สึกว่าคุณคุณไปไปทำลายอีโก้เขานะ ในในส่วนที่แบบ คุยกับเขาอยู่แล้วเขาให้ความสำคัญกับคุณมาก แล้วคุณไปแบบเหมือนกับว่าทะเลาะกันนิดเดียว แล้วคุณมีการไปเหมือนคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ย เพื่อทำให้เขาเห็นแล้วรู้สึกไม่ดีอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่า มันไม่ มันไม่มีคุณค่าที่เขาจะต้องไปวิ่งตามกับคนที่ไม่เห็นค่าเขา เพราะเขาก็เป็นคนที่แบบมีหลาย ๆ คนที่ต้องการเขาอะค่ะ เออ คุณสองคนเหมือนกันเลยอะ แล้วมันเป็นอีโก้ที่แบบมันเพื่ออะไรอะ จะเอาชนะกันด้วยวิธีแบบเนี้ยเพื่ออะไร แล้วคุณก็จะแบบ <sighs> คุณไม่โอเค แล้วพอไม่โอเคแบบเนี้ย สิ่งที่คุณจะทำต่อไปที่จะเกิดขึ้นในระหว่างความเงียบเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณจะไป พูดหรือว่าทำอะไรบางอย่าง ที่จะ เบรกความสัมพันธ์นี้ไปเลย พังความสัมพันธ์นี้ไปเลยอะค่ะ คือสิ่งที่คุณจะพูดหรือจะทำต่อไปกับเขาอะ มันจะจบแบบที่คุยกันไม่ได้อีก หรือบล็อกไปเลย อันนี้หมายถึงแค่หมายถึงความตั้งใจของคุณอะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คำพูดอะ ไหนเป็นเรื่องของอะไรอะ อืม ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด แต่เป็นการทำอะไรสักอย่าง เห็นไหมว่า Tower ขึ้นมาใช่ไหม คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ความสัมพันธ์นี้จบเลยอะ done ไม่ได้พบเจอกันอีก ความสัมพันธ์เราพัฒนาเป็นคู่รักไม่ได้แล้ว เราไม่ได้รักกันจบ อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ การจบนี้เกิดมาจากคุณ จากไพ่นะ เออ แล้วพอทำปุ๊บ เครียด ร้องไห้ ดราม่า กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ในขณะที่ตัวเขาอะ เขายังรอการติดต่อจากคุณเสมอ คุณอาจจะไม่ได้คุยกันมาแบบเดือนสองเดือนหรืออะไรเงี้ย หลังจากที่เกิดเรื่องเรื่องนั้นนะคะ ที่คุณทำอะไรบางอย่างไปแล้วทุกอย่างมันจบแบบปึ้ง อืม เขาก็จะลังเล เขารอแล้วเขาก็ลังเลด้วยว่าเขาจะเข้าไปคุยกับคุณดีไหม จะไปกลับไปเริ่มคุยแบบ กับคุณเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณก็คือแบบ อืม ฉันก็โอเค ฉันก็อยู่กับเพื่อนเป็นส่วนใหญ่ แต่โทรศัพท์คุณสายโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ย ข้อความไม่เคยว่างเลย คุณมีคนคุยเรื่อยๆ แล้วก็มีตลอด แล้วคุณก็แสดงออกให้ทุกคนเห็นด้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณคือผู้หญิงเจ้าชู้คนหนึ่งเลยอะในสายตาคนอื่นอะอืม ในขณะที่ตัวเขาก็คือต่อให้เขามีคนควงหรือคนที่อยู่แบบอยู่ด้วย physical อะค่ะ เออ อยู่ด้วยแบบ ร่างกายอะเออ เขาก็ยังรอการติดต่อจากคุณอยู่ดี ไพ่ใบสุดท้าย Page of Swords คุณจะได้คุยกัน เดี๋ยวคุณจะได้คุยกัน แต่ว่าตามไพ่เนี่ย ไม่ได้มีการ บอกว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน เค้กรู้แค่ว่าตาม energy ก็คือเขารอ รอการติดต่อจากคุณ และเขาจะไม่ลงมือทำอะไรด้วย ในขณะที่ตัวคุณก็คือคุณคุยไปเรื่อย คุณคุยไปเรื่อย แต่คนที่คิดหนักและคิดมาก ไม่ได้ ไม่ได้ชิลคือคุณ คุณอาจจะเหมือนชิลแต่คุณไม่ได้ชิล คนที่ชิลกว่าคือเขา แล้วเขาจะนิ่ง เหมือนเขาก็รู้จักนิสัยคุณเหมือนกัน คุณเองก็รู้จักนิสัยเขา แต่ว่าคุณจะมีเรื่องของอารมณ์ emotional อะไรเยอะกว่า ในขณะที่เขาจะนิ่งมากกว่า เพราะว่า แค่รู้สึกว่าคนคนนี้โตกว่าคุณนิดนึง ไม่ไม่ได้มาก แต่นิดนึง อาจจะโตด้วยอายุหรืออะไรก็ตาม นิดเดียว แล้วก็มันทำมันเลยทำให้เขานิ่งกว่า จากไพ่นะ คนที่จะเริ่มไปคุยกับเขาก่อน จริงๆมันก็ตอบไม่ได้ เพราะมันออกมาเป็นไพ่ใบนี้เนี่ยดูสิ จะเป็นคุณหรือเขาที่เริ่มคุยก่อน อืม พอกันเลยเห็นไหม อยากเริ่มแต่ไม่เริ่ม อันเนี้ยก็อยากจะกลับมาคุยกันให้มันชัดเจน ทำอะไรให้มันดีเหมือนเดิม แต่ไม่ทำ อ่า โอเค คนที่จะเริ่มเข้ามาคุยก่อนผ่านทางข้อความนะคะ คือเขา เขาจะกลับมาคุยก่อน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ไม่อยากคุยอะ ว่าไง มีอะไร อืม แต่ไม่อยากคุยอะ เพื่อนก็จะแบบ เห็นแล้วว่ามีเขาอะทักมาหรือกลับมาหาคุณ คุณจะแบบ ไม่อยากคุยอะ ก็ไม่ได้มีอะไร เออ เขาทักมาแต่เฉยๆอะ อย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่เฉยนะ คุณเห็นโทรศัพท์เครื่องนี้ไหม คุณรอเขาอยู่ตลอดเวลา คุณคิดเรื่องเขาตลอด ไม่เคยไม่คิด ต่อให้คุณมีคนอื่นคุยกับคนอีกหลายคนนะคะ คุณก็ยังคิดเรื่องเขาตลอดเวลา เอาคนคนนี้ออกจากหัวไม่ได้ คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ แล้วคุณก็ยังรอเขา แต่ถ้าคนอื่นมาถามอะ คุณจะแบบ ไม่ได้คิดถึงอะ ก็เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรนี่ อืม เขากลับมาก็เออ ก็เหมือนเดิมอะ ไม่มีอะไร อย่างเงี้ยค่ะ แต่ในใจลึกๆก็คือแบบ โอ้ย ดีใจมาก สุดท้ายเขากลับมาคุยแล้ว โอ้ เขากลับมายอมคุยแล้ว อย่างเงี้ย คือมัน มัน คำแนะนำจากเค้กเลยก็คือลดลดได้ลดอีโก้อะเค้กรู้มันยากมันมันเปลี่ยนยากนะคะ บางอย่างมันเป็นอะไรที่จากพลังงานที่ได้จากคุณมาเค้กรู้สึกคุณเป็นคนแบบเปลี่ยนยากมากๆ ไม่ใช่แค่คุณนะเขาด้วยแล้วคุณสองคนเหมือนกัน อันเนี้ยเป็นเป็นตัวอย่างของคำที่ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้อะเออแบบนั้นเลยอะค่ะ แล้วเป็นไพ่คิงไม้กับควีนไม้ด้วยเหมือนกันเลยอะค่ะ อืม หมายความว่าอะไรก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นพลังงานเขาเป็น masculine หรือว่าคุณเป็น feminine เจ้าชู้พอกันเลยทั้งคู่ ความเจ้าชู้ในในคำความหมายของเค้กในที่นี้คือคุณคุยเยอะ คุณคุณจะคุยเยอะจีบปะถักทั่วไป และมีคนผ่านมาผ่านไปเยอะมากในชีวิตคุณ แต่ตัวเขาอะเขาไม่ได้คุยเรื่อยเปื่อยแบบนั้น เขาจะคุยเป็นคนสองคนสามคนอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาจะ in physical ด้วย เขาจะพาไปทานข้าวเขาจะแบบ อืม อันนี้อันนี้จะจะเป็นตัวเป็นตนเลยนะ พามาแบบเจอนั่นเจอนี่ แต่เออเป็นพี่น้องกัน อย่างเงี้ยค่ะ คนนี้จะเป็นแบบนี้ แต่กับคุณอ่ะ คุณอาจจะคุยกับคนสิบคนยี่สิบคนคุยได้หมด ใครทักมาคุณคุยหมด อย่างเงี้ยค่ะ แต่กับคนเนี้ยเขาอาจจะเจ้าชู้แต่แต่เจ้าชู้แบบ แบบคนสองคนสามคนเนี่ยค่ะ แต่กับคุณจะเป็นแบบคุณจะเป็น energy แบบคุยไปเรื่อยอะคุยใครก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะ ถ้าสมมติว่าเค้กอ่านแล้วมันตะกุกตะกักในช่วงแรกอะคือมันมันอึดอัดอะนะคะ ตามพลังงานไพ่มันอึดอึดอัด แล้วก็ มัน <laughs> เค้กเค้กรู้สึกว่าพลังงานจากฝั่งไพ่ฝั่งเนี้ยฝั่งคุณอะไรเงี้ยค่ะ เออมันมันเป็นแรงผลักเหมือนที่ว่า มันเป็นแรงผลักของตอนที่เพื่อนมาถามว่ารักเขาก็ไปบอกเขาดี ก็ไปขอโทษก็ยอมหน่อยจะได้ดีกัน พอมันมีคำว่ายอมหน่อยขึ้นมาปุ๊บคุณจะตีกลับทันทีว่า ไม่ยอมยอมทำไม ไม่ยอมไม่ใช่เรื่องต้องยอม อย่างเงี้ยมันเป็นแบบมันเป็นอารมณ์นั้นนะคะ เออมันเลยทำให้เค้กแบบอุ้ยเค้กอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนต้องมาอยู่ในดงคนทะเลาะกัน <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาฟังค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย